ในปัจจุบัน ผู้ประกอบการหญิงทั่วโลก เผชิญปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน โอกาสในการแสดงศักยภาพ และโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนเสริมสร้างความสามารถอย่างต่อเนื่อง ผู้ประกอบการหญิงเหล่านี้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการบ่มเพาะธุรกิจและการส่งเสริมธุรกิจอย่างเร่งรัด เพื่อให้ผู้ประกอบการหญิงสามารถพัฒนาธุรกิจได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โครงการ She RISE Accelerator จึงถูกจัดตั้งขึ้น เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการหญิง ผ่านการยกระดับทักษะการประกอบธุรกิจ การสร้างเครือข่าย ส่งเสริมให้ธุรกิจเข้าถึงแหล่งลงทุนต่างๆ รวมถึงส่งเสริมให้ผู้ประกอบการหญิงได้เข้ารับคำปรึกษาจากผู้ที่มีประสบการณ์ โดยโครงการจะช่วยเป็นตัวกลางสนับสนุนให้ผู้ประกอบการหญิง ได้รับการพัฒนาทักษะความรู้ใหม่ๆ ความสามารถสร้างเครือข่ายธุรกิจ และขยายการเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ความรู้พื้นฐานทุกตัวค่ะจะมีมาก่อนแล้ว แต่ว่าเป็นการต่อยอดที่ลึกซึ้งขึ้น ก็อย่างตัวอย่างเช่นอ่า บี เอ็ม ซี ใช่ไหมคะ Business Model Canvas นะคะ ก็พอมาเข้าโครงการค่ะทำให้เข้าใจธุรกิจของตัวเองมากขึ้น ว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยเราสามารถมีกลุ่มลูกค้ามากกว่าหนึ่งกลุ่มได้นะทำให้เรารู้ว่าควรทำอะไรต่อในอนาคต
ในการที่เรามาอบรมครั้งนี้นะคะ ก็เกิดการสร้างมิตรภาพเหมือนกับแลกเปลี่ยนความรู้ในหลาย ๆ ธุรกิจค่ะ ก็มีปัญหาอะไรก็เพื่อน ๆ ในโครงการก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ
จากที่เรายังมีความรู้ไม่มากพอค่ะ แล้วก็ ได้มาอบรมโครงการนี้ มีความรู้เพิ่มเติมทั้งเรื่องการตลาดออนไลน์ การเพิ่มช่องทางการขาย แล้วก็การสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองค่ะ ให้ทุกคนรู้จักแบรนด์ของเรามากขึ้น
ความรู้ที่ได้จากโครงการเนี่ย ครบองค์ประกอบมาก เพราะว่าสำหรับตัวเองนะคะ ไม่ได้เคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงิน พอเรามาได้รับความรู้เพิ่มเติมตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่า เออ การที่เราจะคิดแค่ เอ้ย ฉันมีวัตถุดิบ ฉันต้องทำแปรรูป ฉันต้องทำผลิตภัณฑ์ ฉันไปขายในตลาดแล้วเนี่ย สิ่งที่เรามักจะลืมคิดคือการบริหารจัดการเงิน เพื่อให้ธุรกิจของเราอะเติบโตแล้วก็สามารถอยู่ได้ตลอดนะคะ ก็คือเรื่องการเงินก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถมาเติมเต็ม แล้วก็ทำให้เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ